นะคะ
ลุ้นชุดกรรมการนะคะ ลุ้นชุดกรรมการนะคะ มีไม่เยอะ
ชุดกรรมการ เช่ามานะเหมือนกันนะคะ
ใช่ค่ะ มีไม่เยอะ อยู่กับเรา2ชุด นะ ลองเปิดดูว่าจะมีหน้ากากทองคำเปล่า ถ้ามีหน้ากากทองคำเราก็ไปแลก10,000ได้ค่ะ
ว้าว
อยู่ตรงนี้หรือเปล่าเนี่ย
ถึงยังไงก็จะเช่าเพื่อแบบมาบูชาอยู่แล้วใช่ไหมคะ
อยู่ตรงนี้ ใช่ค่ะ ชอบมากเลย
อืม
อยู่กับเราหรือเปล่าเนี่ย
อุ้ยเขามีห้าอันเลยอ่ะ
ใช่
เราต้องลุ้นในนี้อีกเหรอ
เอาจริงๆชุดนี้หายากมากนะชุดกรรมการน่ะ
คืออะไรอ่ะ
หรือว่าเขามีเปิดหน้าเหรียญไว้แล้ว
ไม่รู้อ่ะ
อ๋อ หรือว่ามันเป็นเซตเลย
อ๋อใช่ มันเป็นเซตให้เห็น มันเป็นอย่างนี้
อ๋อเขาต้องไปลุ้นเขาก็ต้องไป
แกะสิ
อ๋อไม่ต้องแกะ
ลุ้น
เพราะว่าให้ถ้าเป็นหน้ากากทองคำก็ต้องเห็นเลยดิ
อ๋อ
ไม่ต้องแกะ
ไหนขอดูหน่อยขอดูหน่อยค่ะ
ถ้าอยู่ในกล่องแบบนี้แหละ อ่ะ อันนี้อีกกล่องนึงค่ะ อีกกล่องนึง
แล้วเราจะดูยังไงอ่ะ
แล้วอีกกล่องนึงดูกัน
อันนี้อีกกล่องหนึ่งนะคะ
อีกกล่องนึงนะคะ
ไม่ก็แกะให้หมดไปเลย
ไม่รู้ว่าจะแกะหรือไม่แกะอ่ะแต่ว่ามันไม่แต่จริงๆเหรียญเขาไม่เหมือนกันนะคะทุก
แล้วก็เอามาเปิดรวมกัน
เดี๋ยวไม่เหมือน
คนเออเขาก็ต้องลุ้นสิ
นี่ไงกรรมการไม่ต้องลุ้นนี่กรรมการเขามีเหมือนกันอยู่แล้ว
อ๋อเหรอ
ชุดกรรมการ แต่ว่า
เราก็ไม่ค่อยรู้เนาะแต่ว่า
นี่ชุดกรรมการ ชุดกรรมการจะมีอัลปาก้า
อันนี้อันนี้
ทองชาติ จิวเวลรี่ซาติน พิงโกซาติน นี่เป็นอย่างนี้หมด จะเป็นอย่างนี้หมด
ทำไมลายประเทศไทย
จะเป็นอย่างนี้หมด
อันนี้ดูจากไหนคะ จองพระมาจากใครคะ คุณเต้ยสารยานะคะ
คุณเต้ยสารยาค่ะ ศูนย์จองพักเครื่องค่ะ
แหม
มีหน้ากากทองคำไหมนี่
น้องเขยนะคะ น้องเขย
มีหน้ากากทองคำไหมนี่ ดูยังไงล่ะ
ก็ดูไม่เป็นหรอก
ก็ดูไม่เป็นอยู่ดี <laughs> เดี๋ยวปรึกษา
อุ๊ยอันเนี้ยมันเป็นเหมือนทองคำอ่ะ
คุณ คุณเต้ยได้ปรึกษาคุณเต้ยได้ อุ๊ย อุ๊ย
ไม่ใช่ มันเป็นเนื้อโก
แต่มันก็คล้ายๆกัน
เนื้อโกเอ้ย อย่าไปปนกับ ปนอย่าไปปนกัน
อายปนกันโอเคโอเคโอเค
ไม่ปนกัน จะลองแกะดูไหมล่ะ
ไม่รู้ว่าแล้วแต่
แกะเลยทุกอันเลย
อ่ะ แกะกันแหละ
แต่ในชุดก็จะไม่เหมือนกันใช่ปะ
ในชุด ไม่ มันเหมือนกันทุกชุด แต่ในนี้มันก็จะแบบ
อืม อ่ะเดี๋ยวบอกความพิ
อ่ะแกะก่อนหนึ่งชุดแล้วเก็บไว้หนึ่งชุดแล้วกัน
ได้แต่บอกความ
แกะดู
ไม่ก็ต้องแกะเลยพระเขาก็ต้องแกะอยู่แล้วเขาใครก็จะขาย
พิ
อ้าว อันนี้ได้
อ๋อ
เป็นสมมติ
ความพิเศษค่ะอันนี้สมนาคุณ
ค่ะ มาจากคุณเต้ยสารยานะคะ
มาจากคุณเต้ยสารยานะคะ
ค่ะ
เป็นรุ่นพิเศษ ที่
พิเศษยังไงเอ่ย
แบบ เขาแบบเหมือนกับต้องเป็นแบบยกลังอ่ะ
อ๋อแล้วถึงจะได้มา
ใช่แต่ว่านี่ก็แบบ
ลองแกะ
อุ้ยสวยสวยสวยอันนี้คือรุ่นอะไรนะคะเนี่ย
special มากๆอันนี้สวยมาก
โชคดีเหมือนกัน
รุ่นโชคดีเหมือนกัน
อ๋อโอเคโอเคค่ะสวยสวยสีสวยมาก
แต่เห็นเขาบอกว่ามีแค่แบบ
สวยสวยค่ะ
ไม่กี่องค์เองอ่ะ อันนี้พิเศษเฉพาะ ลูกค้า VIP นะคะ ลูกค้า VIP
ขอบคุณคุณเต้ยสารยาด้วยนะคะ
ได้ค่ะ
อ่ะอันนี้แกะดูชุดกรรมการกันค่ะมีน้อย
อือฮึ
รวมกันแล้ว 2,500องค์เอง
ลุ้นก็ไม่เป็นเนาะอันไหนเป็นทองคำดูยังไง
ไม่ ใช่ค่ะ
สวัสดีค่ะ
ก็คือจะเป็นอย่างนี้
ว้าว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 ขอดูหน่อย
อันนี้จะเป็น อันนี้น่าจะเป็นอัลปาก้าป่ะ
สวยจริงๆนะรุ่นเนี้ยบอกเลย
หน้าเหมือนใช่ไหม
เป๊ะ มีความนูนเว้าโค้ง
นึกว่าหลวงพ่อมานั่งอยู่ตรงนี้เลยอ่ะ
กริบอะ กริบมาก
ค่ะสวยค่ะสวยค่ะสวยค่ะ
สวยมากค่ะ
อันนี้คืออ๋อเขาให้ดูเนื้อเหรียญข้างหลังโอเคเข้าใจละ
เขาให้ดูเนื้อเหรียญใช่ไหมคือจริงๆก็เป็นเหมือนกันลายเหมือนกันใช่ไหมแล้วเราจะดูยังไงอะว่า
ใช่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  ก็นี่ไงเนื้อเหรียญข้างหลัง
เราไม่แล้วหน้ากากทองคำคือแบบไหนหรอ
ตรงนี้จะเป็นทองคำ
อ๋อ
ที่ให้ดูรูปนะ
ของสะสมนะคะ มีพุทธคุณด้วยใช่ไหม
ของดีต้องสะสมค่ะ
อันเนี้ยเคยไปงาน เคยไปงานพุทธาภิเษกมาด้วยนะครั้งหนึ่ง
แล้วเป็นไงบ้าง
คือ ดีมากอะอลังมากอะคือทุกคนเอาพระไปแบบให้เหมือนกับลงพุทธาภิเษกกันหมดในมณฑพิธีอะ
อลังมากใช่ไหม อืม
ก็คุมสายสิญจน์ ล้อมรอบทั้งหมดเลย
ด้วยแรงศรัทธาเราก็เลยแบบจองชุดกรรมการมา
แล้วก็หลวง แล้วก็หลวงปู่อะก็มาทำพิธีด้วยแล้วก็
สวยมากเลยนะคะนี่ดูทุกเหรียญเลย
อุ๊ยแกะเร็วมาก
กริบกริบ
สี่เหรียญแล้วเหรอ
สีละ
สวยจริงๆดีนะรุ่นนี้เราก็มีเหมือนกันนะอ๋อ
มีน้อยด้วยกรรมการ
ลาภผล คูณ ทวี เย่กริปอะ ก็จริงๆเราต้องดูหลังเลขด้วยนะเนี่ย เขาดูหลังเลขกันด้วยว่าดับได้เลขดีเลขเด่น
เอาเหรอเหรอโอเค
เออเขาจะมีแบบเลขข้างหลังให้ด้วย
โอเค เรามีเลขใช่ไหม
ใช่
โอเค
ชอบเลขอะไรก็พลิกดูเนี่ยข้างหลังอะ
พิเศษ อ๋อโอเคโอเคเห็นแล้วอันนี้ 411
เนี่ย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  ไหนไหนไหน
อันนี้411 เห็นแล้วเห็นแล้ว
อ่าฮะ เออ
อันนี้หนึ่งกว่า อันนี้196
อ๋อถ้าเลขสวยนี่ก็คือแบบเป็นมงคลนะ
อุ้ยอันนี้สองเลข
อ๋อ
441 41
ได้สองเลขก็คือ
อุ้ยอันนี้เลขสวย77เป็นไงล่ะ
ว้า ว
อันนี้เป็นเลข
ขอซื้อต่อเลยค่ะ77
469ค่ะ
สวยงามแกะเร็วมาก
สวย อันนี้ไม่แกะนะ อันนี้ไม่แกะ
โอเค อันนี้เก็บไว้ก่อน เก็บไว้
ค่ะ อันนี้เก็บไว้
อุ้ยแต่อันนี้เหมือนจะเนื้อสวยอะเนื้อแปลกๆเนื้อแปลกๆทำไมเหมือนชมพูชมพูเลยอะพิงโกอะ
เหมือนกัน เหมือนกันอันนี้ ไม่ไม่พิงพิงนี่จะเป็นอย่างนี้นี่นี่
เหมือนมีพิงโกปะ
หลังด่านจะเป็นอย่างนี้ ด้านหลังจะเป็นอย่างนี้ นี่อันนี้
อ่ะแล้วเราจะเป็นหน้ากากทองคำยังไงอะ
ตรงนี้ต้องเป็นทอง
อ๋อ
นี่นี่นี่อย่างนี้ อย่างนี้
ก็
ด้านหลังด้านหน้า
คือลุ้นได้อีกทีหนึ่งใช่ไหม
ไม่ไม่ไม่ก็คือถ้าเกิดว่าคนเปิดมาเจอหน้ากากทองคำก็ไปแลก10,000
โอ้โห เพราะมีคนเขารับซื้อใช่ไหม
ใช่
อันนี้ก็
สวยๆทั้งนั้นเลยนะคะ
ค่ะบูชาทั้งหมดนี้เลยนะคะพี่สาว
ต้องขอบคุณนะคะ พี่เต้ยสารยานะคะ
ค่ะ
ที่แนะนำสิ่งดีๆให้
หลวงพ่อพัฒน์นะคะ โอ้แต่ละเหรียญแต่ละเหรียญ
แต่ แต่เราชอบเหรียญนี้นะ
สวยนะ
เราชอบแบบนี้ เราชอบแบบนี้
อันนี้ใช่ไหม
ใช่ใช่แต่ลงยาก็สวยอะ
แต่เขาชอบวิ้งวิ้งอะวิ้งวิ้งวิบวับวิบวับแต่สีแดงอะเลิศ
นี่แดงแดง สีแดงแรงฤทธิ์
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
อันนี้ไหมอันนี้น่าจะนิยม
อืม
อืม
แต่เขาชอบอันนี้ว่ะ
ไม่หรอกมันแล้วแต่คนชอบ
เอ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ยขอโทษเขาชอบสีรุ้งอันเนี้ย
แล้วแต่คนชอบ เออ สีนั้นก็สวย
วัน ชอบสุด แต่ที่แน่ๆอันเนี้ยสวย เอ
อันนี้เป็นชุดกรรมการ มีน้อย
ได้ค่ะ
มี50ชุดเอง
โอเคขอบคุณพี่ตุ้ยนะคะที่เช่า หลวงพ่อพัดไปบูชาขอให้ รวยรวยเฮงเฮงเจริญก้าวหน้าโชคดีใช่ค่ะ
โชคดีโชคดีเหมือนกับชื่อรุ่น
วันนี้
หลังจากนี้เราจะโชคดีแล้วนะคะ
โชคดีเฮงเฮงปังปังค่ะ
ขอบคุณค่ะ
บ๊ายบายค่ะ